เคยเห็นปลาตัวเล็กๆที่เหมือนมีดวงตาสองคู่ไหมครับ เจ้านี่ไม่ใช่สัตว์กลายพันธุ์ แต่คือปลาทะเลที่มีชื่อว่าปลาทูสปอร์ตโกบี้ หนึ่งในปลาทะเลที่คนรักน้ำเค็มหลงรักเข้าเต็มเปา วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับเจ้าตัวเล็กจอมพราง ที่นอกจากจะน่ารักยังฉลาด ใช้กลยุทธ์หลอกล่อศัตรูได้แบบมือโปร มาดูชื่อเรียกของเขากันนะครับ ชื่อไทยของมันคือปลาทูสปอร์ตโกบี้ แต่ถ้าเข้าเว็บนอกหรือฟอรัมต่างประเทศจะเจอชื่อว่า twin spot goby และชื่อทางวิทยาศาสตร์คือ
Signigobius biocellatus.
จุดเด่นของมันคือจุดดำ2จุดกลมโตตรงครีบหางที่ดูเหมือนตา ทำให้ศัตรูสับสนว่าหน้าจริงมันอยู่ไหนและโจมตีไม่ถูกทาง เป็นเหมือนการใส่หน้ากากกลับด้านนั่นเองครับ ปลาชนิดนี้อยู่ในวง
Gobiidae.
ซึ่งเป็นหนึ่งวงในปลาที่มีสายพันธุ์มากที่สุดในโลกทะเล มีสมาชิกมากกว่า 2,000 ชนิด แต่ทูสปอร์ตโกบี้ถือเป็นสายพันธุ์ที่พิเศษเพราะมีพฤติกรรมที่คล้ายปลาทราย โดยเฉพาะพฤติกรรมการดูดทรายเข้าปากแล้วกรองออกทางเหงือก ปลาชนิดนี้พบมากในเขตร้อนแถบอินโดแปซิฟิก ตั้งแต่หมู่เกาะโซโลมอน ฟิลิปปินส์ ไปจนถึงอินโดนีเซีย และปาปัวนิวกินี มักอาศัยอยู่ตามพื้นทรายขาวละเอียดใกล้แนวปะการังน้ำตื้น มีเศษซากอินทรีย์ให้กิน อยู่ลึกประมาณ 1-20 เมตร พฤติกรรมโดดเด่นคือขุดทรายทำโพรง เป็นปลาคู่ชีวิต คือถ้าเลี้ยงเป็นคู่แล้วจะเห็นมันทำงานประสานกัน มีการแบ่งหน้าที่ขุดทรายเฝ้าปากโพรง เป็นธรรมชาติที่น่าประทับใจมากครับ ปลาทูสปอร์ตโกบี้โตเต็มที่ก็แค่ประมาณ 6-8 เซนติเมตรเท่านั้นครับ แต่สีสันไม่ธรรมดาเลยครับ ตัวจะออกสีขาวน้ำตาลลายจุด พร้อมจุดดำ2จุดบนครีบหางที่เหมือนตา และมีแถบสีฟ้าเรืองแสงเล็กๆตรงครีบอกเวลาสะท้อนแสงในตู้ โกบี้ตัวนี้รักสงบ ไม่ก้าวร้าว และไม่แสดงอาณาเขตแบบชัดเจน ชอบขุดโพรง ใช้เวลาอยู่ใกล้พื้นทรายตลอดวัน บางครั้งจะเห็นมันพ่นทรายเป็นสายๆ น่าดูมากครับ ควรมีทรายละเอียดอย่างน้อย 3-5 เซน เพื่อให้มันขุดโพรงได้ และควรใช้หินเป็นแนวกำบังเพื่อให้มันรู้สึกปลอดภัยด้วยนะครับ ในธรรมชาติศัตรูของมันคือปลานักล่า เช่นปลาไลออนฟิช กรูเปอร์ หรือแรสขนาดใหญ่ ที่สามารถโจมตีจากด้านหลัง แต่กลไกจุดตาบนครีบหางจะช่วยให้ศัตรูสับสนและเลือกไม่ถูกว่าจะกัดตรงไหนดี แล้ววันนี้เรามาอยู่กับคุณอีซี่ผู้ที่มีประสบการณ์ตรงในการเลี้ยง Two Spot Goby ครับ สวัสดีคุณอีซี่ครับผม
สวัสดีครับคุณมหาสมุทร
ครับก็คุณอีซี่ครับเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นคำถามแรกเลยนะครับ
ครับ
คุณอีซี่ตอนเริ่มต้นเลี้ยงเจ้านี่ครั้งแรกครับเจอความท้าทายอะไรบ้างนะครับ
ความท้าทายของการเลี้ยง Two Spot เนี่ยก็คือ ที่เขากินอาหาร
ครับ
คือเรื่องของอาหารของเขาครับก็คือพวกเนี้ย คือ Two Spot เนี่ยมันเป็นปลาค่อนข้างเล็ก
ครับ
เราจะได้ปลามาตอนที่มันน้อยๆอะประมาณสักนิ้วสองนิ้วเนี่ย
อืม
ซึ่งมันเล็กมากๆมันจะกินเยอะมากๆฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็อาจต้องให้อาหาร บ่อยหน่อย
ครับ
แล้วก็กว่าเขาจะเริ่มกิน แล้วก็ถ้าสมมุติว่า บางตู้อะครับเลี้ยงด้วย อ่า ปะการังที่เป็นแบบเม็ดใหญ่ๆเนี่ยบางครั้งก็จะอมไม่ได้
อืม
เนาะเออ ก็ แนะนำอะครับถ้าจะเลี้ยงจริงๆเนี่ยให้เอาอยู่ที่ ไม่เป็นทรายก็เป็นเศษปะการัง บดแล้ว
อืม
ตัวนี้ก็จะดีกว่าเพราะว่าเขาก็จะอมไปเรื่อยๆคือทำความสะอาดไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับหากินเรื่อยๆนั่นเอง
อ๋อครับผมก็คือในเรื่องของการให้อาหารเนี่ยก็คือช่วงแรกเขาจะให้อาหารคือเราต้องให้อาหารค่อนข้างบ่อย อืม
ใช่
และตู้เนี่ยควรรองพื้นไว้ด้วยทรายทรายละเอียดหรือว่าเศษปะการังก็จะดีมากกว่าเพราะว่าเขาชอบอมแล้วก็บ้วนปะการัง
ถูกต้องแล้ว
อืมครับผมครับคำถามต่อไปนะครับพฤติกรรมอะไรที่คุณ Easy คิดว่าโดดเด่นที่สุดของเจ้า
ครับ
Two Spot Goby ครับ
ก็คือตอนเขาล่องอะครับ อ่ะผมเรียกมันล่องแล้วกันล่องลอย
อาล่องลอย
คือเขาอ่ะ <laughs> จะใช้วิธีการกระโดด
อ๋อครับ
ไหมเรียกกระโดดไหมนะ มันเรียกกระโดดแหละสำหรับผม แล้วเดี๋ยวผมเอา
อืม
insert รูปให้ดู
โอเคก็คือลักษณะของเขาเนี่ยจะเป็นการกระโดดแบบล่องลอยแบบนี้
อ่า ก็คือใช่ก็คือมันลอยกระดึบดึบดึบไป
อืม
ผมเรียกมันว่ากระโดด
อืม
แล้วก็เขาก็จะกินไปเรื่อยๆเขาก็จะอมอย่างเงี้ยครับก็คือ
ครับ
อมมานั้นแล้วก็บ้วนอมนั้นแล้วก็บ้วนครับตามคลิปเลย
อ๋อครับผมก็คืออาจจะมีการกระโดดแบบค่อยๆกระดึ๊บๆไปแล้วก็ลักษณะเด่นหลักๆก็คือการอมทรายอมเศษปะการังแล้วก็บ้วนออก
ครับ ใช่ใช่ ใช่แล้วครับ
อืมครับผมก็ดูน่ารักดีนะครับคุณ Easy
ใช่แล้วผมอะชอบมากๆเลย
ครับผมมาคำถามต่อไปนะครับปลาชนิดนี้อยู่ร่วมกับสายพันธุ์ปลาไหนได้บ้างครับ
หลักๆเลยเนาะถ้าเราเลี้ยงกันตามตู้ปลาทั่วไปเนี่ยก็จะมี
ครับ
ตระกูลปลาการ์ตูน
ครับ
นะฮะการ์ตูนเบนนี่
ครับ
ตระกูลแท้ง ตระกูลแองเจิล บางชนิด
อืม
ที่ไม่ใช่แองเจิลใหญ่อะครับก็คือพวกแองเจิลแคะ
ครับ
พวกเนี้ยก็จะเลี้ยงได้ค่อนข้างดีกว่าตระกูล แรดก็คือตระกูลแก้วหรือคาร์ดินัล
ครับ
พวกเนี้ยก็จะเลี้ยงด้วยกันได้ยกเว้นนะพวกที่ สายพันธุ์ที่กินเขา
ครับ
นะฮะไม่ว่าจะเป็น ปลาสิงโตปลา ไหล อะไรพวกเนี้ยที่กินเขาอะครับก็ไม่แนะนำให้เลี้ยงด้วย
อืม พวกปลาใหญ่ๆอย่างงี้ก็ไม่ควรเลี้ยงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมได้เลยครับผมตรงนี้เพิ่มเติมนะครับผมคุณ Easy มีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นเลี้ยงเจ้า Two Spot Goby ในครั้งแรกไหมครับ
ครั้งแรกเลย อืม ผมแนะนำเรื่องตู้ดีกว่า
ครับ
ครับก็คือเลี้ยงให้ตู้มีขนาด สัก20 นิ้วขึ้นไป หรือแบบถ้าดีที่สุดเลยคือ24นิ้วครับก็คือน้ำประมาณสัก60ลิตรขึ้นไปแล้ว
อา60ลิตรครับ
ครับใช่ นั่นแหละก็จะดีกว่าครับ
อืม
เพราะว่าหนึ่งเนี่ยเขาก็จะได้แบบ
ครับ
ก็คือมันไม่เล็กมากครับแล้วก็ เขาสามารถหาอาหารกินได้เยอะขึ้น
ครับ
เนาะเพราะว่าพวกเนี้ยเวลาอย่างที่ดูในคลิปไปอะครับเขาก็จะ กิน เรื่อยๆกินอยู่แทบตลอดเวลา
อืมครับผม
อาฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้ามันเล็กๆน้อยๆมันก็จะหากินได้ยาก
อืม
ประมาณนี้ครับ
ครับ ก็คือว่าอาจจะต้องใช้ตู้ประมาณสัก60ลิตรขึ้นไปแล้วก็มีพวกทรายละเอียดนะครับก็คือปูพื้นทรายด้วยทรายละเอียดหรือเศษปะการังเนาะเพื่อ
ครับ ใช่
เพราะว่าช่วงแรกก็คือเขากินบ่อยเนี่ยก็กินช่วงแรกหรือว่าทุกช่วงเลย
กินช่วงแรกๆอะครับเขาจะกินค่อนข้างเยอะพอเขามาลงเนี่ย
อืม
คือถามว่ามันกินตลอดเวลาไหมมันก็กินเกือบตลอดเวลาแหละยกเว้นมันนอน
อ๋อครับ
แต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยถ้าส่วนใหญ่อะเราจะได้ตัวเล็กๆมาครับ
อืม
ถ้าเราได้ตัวเล็กๆมาเนี่ยเขาจะกินค่อนข้างเยอะ คือกินบ่อย
ครับ
ไม่ได้หมายถึงกินเยอะเออผมอาจจะพูดผิดก็คือเรากินบ่อย
อา
แต่เราไม่ได้กินเยอะนะ
อืม
แต่ถ้าสมมุติถ้าตัวใหญ่อะเรากินเยอะ แต่ไม่ได้กินบ่อย
อ๋อครับผม
อาแบบนั้น
แล้วเรื่องอาหารที่ให้กับเจ้าปลาทูสปอร์ตเนี่ยควรให้อาหารประเภทไหนดีครับ
ครับ โอ้โฮหลากหลายเลย
ครับ
ผมเองอะให้อาหารเม็ด เนาะให้อาหารเม็ดด้วยให้อาหาร แช่แข็งด้วย ไม่ว่าจะเป็น Mysis ไม่ว่าจะเป็น Copepod ไม่ว่าจะเป็น Artemia แต่ผมว่าผมผสมให้ดีกว่า เขาจะได้แบบไม่เบื่อด้วย
อ๋อก็คือพวกไม้ซีด Copepod นี่ได้หมดเลย
ได้หมดเลย
อืมครับผมก็วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณอีซี่
ครับผม
สรุปเลยนะครับผมปลาทูสปอร์ตโกบี้คือปลาขนาดเล็กที่เลี้ยงง่ายนิสัยสงบอยู่เป็นคู่ได้ดีและมีพฤติกรรมขุดกองทรายที่ดูเพลินตาอย่างมากครับ หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรืออยากรู้เรื่องสัตว์ทะเลชนิดไหนอีกคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ
และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเรา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ
สุดท้ายนี้ผมขอฝากคำคมไว้ให้คิดสักหน่อย ไม่ใช่ทุกสิ่งที่เล็กจะไร้พลังบางครั้งพลังที่แท้จริงคือความนิ่งเงียบและความเรียบง่ายเหมือนโกบี้ตัวจิ๋ว แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย